เฮ้ย โอ้ย หมาอยู่บ้านนั่น บ้าน คือเสียงเนี่ย หมายเลข3นะครับ เอ้าเจ๊ต่อย ยังไม่ทัน โอเคนะครับ มันดังครับดังสองเทียแล้ว ไปแถวนี้
แต่ว่าได้ยิน
เอาเจ๊ต่อยไม่ยังนั่น
หยัง ปวดที่ทางนี่
เจ๊ต่อย เฮ้ยพี่หลอกเจ๊ต่อยพี่หลอกพี่หลอกเจ๊ต่อยไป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 เลย
สิได้ขอเจ้าแม่
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทางบ้าน ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมกับป้าต่อยนะครับก็มาอยู่ที่
เฮ้ย
เฮ้ย ยังเจ๊ต่อย
เอาตุ๊กแกกับห้อง บ่รู้เสียงอิหยังโคมๆอยู่ทางนั้น
นะครับท่านผู้ชม นี่เพิ่งมาถึงแล้วก็
น่ะตุ๊กแกกับห้องท่านผู้ชม
กำลังจะเปิดกล้องนะครับผมเปิดกล้องทีหลังป้าต่อย ไม่รู้เสียงอะไรนะครับ
ยินเสียงตุ๊กแกบ่รู้ว่าอิหยังโคมๆข้ามทาง ด้านหลังนี่
ขนคิงลุกครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภกับ เจ้าแม่ตะเคียนฝั่งใต้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่แล้วผมมากับป้าต่อยนะครับ
อันนี้ฟังใต้บ่
แมนฝั่งใต้มากับป้าต่อยจำได้บ่ ฮะ เอาเจ้าต่อยเซียมซี่เซียมซี่ไปยังก็ดังเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เซียมซี่ท่านผู้ชม อยู่ในตะกร้าแต่มันดังนี่ครับมันดังครับเซียมซี่ดัง
ยินบ่น้
อยู่ในตะกร้า เดี๋ยวผมเอาไปไว้ในตะกร้าก่อนนะครับ มันดังได้ยังไง เดี๋ยวนะครับเปิดกล้องยังไม่เสร็จเลยครับ
ที่แม่ของ
เดี๋ยวยายต่อย เลขเซียมซี่เขย่างวดที่แล้ว มันออกมาซี่ใหม่จำได้บ่
ตัวใด
1865
1865
นะครับ
ทำไมก็เจอตัวเดียวกัน
1865 เข้า3โต
เออ
1ฮะ
เฮ้ย
ยายต่อยเซียมซี่เฮา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เอาไหนนี่
สิได้ขอบ่นี่ ฮะ
ยายต่อย
ตกลงสิได้ขอบ่
บอเซียมซี่เอาไปไว้หันแล้วอยู่ในตะกร้า งวดที่แล้วเข้านะครับท่านผู้ชม
1865
186หรือ786หรือ789เข้านะครับ เลขท้าย รางวัลที่1ออกหยัง
68
687นะครับ ถือว่าเข้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อขอโชคลาภแต่ว่าผมเสี่ยงซี่ผม
เออ
มันดังครับดังสองเทียแล้ว
จ้ะ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปยายต่อย ไปเตรียมนะครับท่านผู้ชมเตรียมธูปเทียนไปสักการะกราบไหว้ครับสวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดี FC ทางช่องมาวินด้วยนะคะ
นะครับ ครับผม
มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel นะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม แสดงว่ามี FC นะครับ
เออ
ได้โชคได้ลาภมีผู้ซื้อ
เนี่ย ชุดไทย
ชุดไทยมาถวายแม่ตะเคียนนะครับท่านผู้ชม
มาที่นี่ของไหว้เต็มเลย
นะครับ แสดงว่ามีคนได้โชคได้ลาภนะครับ
มีพวงมาลัยมีผ้าเจ็ดสี
ครับ แต่แปลกนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินเสียงเซียมซี่
ได้ยินเสียงจังสิ
ได้ยินเสียงเซียมซี่ดัง
ทั้งๆที่กำลังเปิดกล่อง
นะครับ
ก็ค้างไว้เทิงนี่
แมน แล้วก็งวดที่แล้ว
เออ
ผม
แปลกบ่
มาขอกับป้าต่อยนะครับท่านผู้ชมมากันสองคน
แม่นค่ะ
เขย่าเซียมซีนะครับเซียมซี่หล่นออกมาทั้งเบิดซีใหม่เนาะ
ปีใหม่
นะครับ หล่นออกมาทั้งหมด4ไม้ ผมยังจำไม่ลืมเลยครับท่านผู้ชม1865นะครับ1865 1กับ7ผมเคยบอกท่านผู้ชมนะครับ1กับ7พี่น้องกันนะครับ เป็น786หรือ789ก็ได้เนาะท่านผู้ชม
เฮ้ย
ถือว่าเข้านะครับ
นี่วิน
เซียมซี่
เสียงหยังอยู่ทางนั้น
ไม่ยังแลนมั้ง
ข้างหลัง
มีหยังแลนบ่
บ่รู้ก็ไฟแจ้งอยู่เดะแต่ว่าก็บ่มีหยัง แต่ว่าได้ยินเสียง อุ๊ย
เดี๋ยวมาเตรียมของ
โอ้สาธุ
กราบไหว้ เจ้าแม่ก่อนนะครับ เจ้าแม่มากินน้ำกิน น้ำแดงกินผลไม้แบบใหม่เด้อ นี่ สำหรับ การมาขอโชคลาภวันนี้นะครับก็ตรงกับนะครับของงวดวันที่
บ่ได้เอามีดมา
16 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ
68เดี๋ยวเตรียมของก่อนเนาะค่ะ
ตัวห้องผมมีมีดเลยเนาะ
เออลืมเอามีดมายังวะ ย่างกลับไปกลับมาก็ลืมมีดนะ
เพราะว่าที่หลัง ที่ได้พา
ต้องเอามีดใส่มีดไว้นำ
เคนตะลุกไปนั่น ไม่เป็นไรนะครับ สาธุ สาธุสาธุเด้
นี่
อเจ้าแม่ตะเคียน
นี่เด้อหรอ
วันนี้ลูกหลานมาวิน Channel กับป้าต้อยก็เดินทางมาสักการะกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนผู้ งดงามเจ้าแม่ตะเคียน ผู้มีบุญญาธิการ
เตรียมคำหมากคำพลูมานำหมด
ลูกหลานก็จะขออธิษฐานขอโชคขอลาภโดยการให้เจ้าแม่จับเลขธูปให้ลูกหลาน ของเลขท้ายรางวัลที่ 1ของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 เด้อ เจ้าแม่หยิบออกมาโลดเด้อ เจ้าแม่สิให้ตัวใด ว่าเลขท้ายรางวัลที่ 1มันเป็นตัวใด ให้เจ้าแม่หยิบออกมาโลดเด้อ สาธุ สาธุ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม มีเลขตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจุดเลยนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ หล่นออกมาอันเดียวนะครับ เลขธูป
เฮ้ย
โอ้ย หมาอยู่บ้านนั่น บ้าน
อ๋อ บ้านตรงข้ามกับ
เออ หมามันติดเซิงกัน
อ๋อ
หมาติดเซิง
โอ้ แม่นบ่ เฮ้ย
บางครั้งนะครับท่านผู้ชมที่ผมมาถ่ายคลิปตรงนี้ บางครั้งก็มาเจอเขามีงาน ได้ยินเสียงดนตรี ทั้งสองฝั่งนี้จะมีหมู่บ้านนะครับ ฝั่งโน้น แต่หมู่บ้านจะห่างอยู่ตรงนี้ก็ประมาณกะหลายโลอยู่นะครับ
ช่วงนี้เพิ่นมีงาน
4-5 โลได้ประมาณนะครับ
บ่ว่าสิเป็นงานบวชงานนี้ งานเยอะ
แต่ได้ยินเสียงหมาหอน เป็นหมาอยู่ในหมู่บ้านนะครับ คิดว่านะครับ สาธุ บางทีหมาติดเซิงนะครับ
ฮะ หมาติดเซิง
สาธุ มันหอนมันเห่า
ปกติหมา
ทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชม หมาปกตินี่เพิ่นสิติดเซิงช่วง
เดือน
เดือน 9 เดือน 10 แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะครับ ติดเซิงทุกเดือนเลยครับ อยู่นี่ มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาหรือว่าซุมื้อนี้อิหยังก็เปลี่ยนไปเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นสภาวะโลกร้อน อากาศเปลี่ยนแปลง ฝนตกบ่ตามฤดูอากาศร้อน
อุ๊ย
อากาศหนาว
เจ้าเคยเห็นว่าอากาศหนาวเดือน 5 นี่
มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะครับ แต่ขอให้จิตใจเรานะครับ มีคุณธรรมนะครับ มีคุณธรรมแล้วก็ใฝ่นะครับ ใฝ่ธรรมะนะครับ ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
เอาง่ายๆ คือคิดดีทำดีล่ะไปเนาะ คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมา
อ่ะ อย่าไป เดี๋ยวจะได้จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งใต้ ซึ่งเพิ่นได้หลุดพ้นจากโคลนตม เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจมอยู่ในโคลนในตมในน้ำมาจักเดือนจักปีแล้วนะครับ เพิ่นได้ขึ้นมาอยู่บนบก ได้มาสู่บรรยากาศ
แต่ว่าที่
ธรรมชาติ
มาวินฝันที่ว่าเห็นผู้หญิงสามคน
ฮะ คือเสียงเนี่ย เสียงคล้ายๆ เสียงคล้ายๆ ผู้หญิง เสียงคล้ายๆ หวอ เสียงรถหวอบ่
บ่รู้ ได้ยินแต่เสียงดนตรีเดี๋ยวนี้
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนทองฝั่งใต้ มื้อนี้ละลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าแม่ตะเคียนผู้มีตบะอันแรงกล้า เจ้าแม่ตะเคียนผู้มีบุญญาธิการ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมี มาขอโชคขอลาภ เพื่อหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม เอฟซีก็คือผู้เพิ่นที่เบิ่งช่องยูทูบ คลิปจากลูกหลานที่มาถ่ายทำเจ้าแม่ตะเคียน คือมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ แล้วก็สิเป็นสะพานบุญไปให้เอฟซี ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ ให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยาก เพื่อเพิ่นสิได้มาบูรณะมาสร้างหม่องอยู่หม่องเซาให้แม่ตะเคียน ให้หลบแดดหลบฝน บ่ให้ฝนตก บ่ให้แดดถืก ก็ขอให้เจ้าแม่ตะเคียนนี่โปรดเมตตาสงสารให้โชคให้ลาภ เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ ปังๆ ของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 โลดเด้อเจ้าแม่เอ้ย สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่ ขอโชคขอลาภ ขอเพิ่งบุญบารมีนำเจ้าแม่เด้อ พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าฐานหมู่นั่นล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าภูมิเจ้าเนา
ครับ วันนี้ก็มีคำหมากคำพลู หมากสีคำ ยาสีกอก
ลำห้วย สาธุ หินลาดแห่งนี้ อุ้ย
ขนมผลไม้ ทั้งนมทั้งน้ำแดง น้ำมาถวายสักการะให้กับเจ้าแม่ ก็มากินมาอยาก เหลือกินกับแบ่งปันให้กับ
สาธุ
สัมภเวสีวิญญาณที่เพิ่นเร่ร่อนนำหมู่นี้ ให้เพิ่นได้อยากได้กินนำเด้อเจ้าแม่เอ้ย สาธุ
แต่ว่า อุ้ย ลืมต้นไหม ลูกแป้ง
นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้ว
ผู้ใดเขย่าเซียมซี
เลขเขาเซียมซี่
ผู้ใดเขย่าเซียมซีงวดที่แล้ว
เนี่ยใจเขย่าเซียมซี่
ข่อยบ่
แม่นเดี๋ยวให้ ป้าต่อยเพิ่นอธิษฐานเขย่าเซียมซี่ขอโชคขอลาภ เดี๋ยวตุ๊กแกร้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตุ๊กแกร้อง7ครั้งครับ
ตุ๊กแกร้องเจ็ดเทื่อ
เอาป้าต้อยอธิษฐานนะครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน ผู้เลอโสมเจ้าแม่ตะเคียนผู้ ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานช่องป้าต้อย Channel มาวิน Channel ตั้งใจมาหาเจ้าแม่ มาขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่ ลูกหลานสิมาขอเขย่าเซียมซี ขันวันที่ 16 เมษายน 2568 เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1สิออกตัวใดให้เจ้าแม่หยิบออกมาเลยเด้อสามตัวตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ
ไม้แรก ออกมาแล้วครับ หมายเลข3ครับ
หมายเลข 3
หมายเลข3 นะครับ
สาธุ
เขย่าเลย ไม้ที่2ออกมาแล้วครับ หมายเลข6ครับ36
เอา
หรือ39
36คือบ่เขย่าออกตั้งงวดที่แล้วนั่น
งวดที่แล้วก็ได้เพิ่นก็ให้3โตเด้
ติ
งวดที่แล้วเพิ่นให้3โตก็ได้แล้วมันว่า186นั่น
อันนี้ก็36 36 หรือ 39
186 1กับ 7ตัวเดียวกัน ก็
สาธุ
786เอ้า เที่ยวนี้งวดนี้ก็ออกซี่มาอีก งวดที่แล้วก็ได้4 ไม้
ครั้งแรกก็ได้36เนาะมึง
งวดที่แล้วได้ 4ไม้นะครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ได้4ไม้คือเก่า
ครั้งที่สอง เอา
ครั้งแรกได้3ได้6นะครับ ครั้งที่2ได้ 17
มี 3 มี 6 มี 1 มี
36 แล้วก็
7
17นะครับท่านผู้ชม 36 17 ตามนั้นนะครับ
3617
สาธุ
สาธุจ้ะแม่ หยิบให้
เดี๋ยวเรามาลูบแป้งนะครับ ขอโชคลาภนำเจ้าแม่ว่าเจ้าแม่เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ บางทีงวดแรกนะครับ ที่เลขชาวบ้านเพิ่นมาขอ เพิ่นมาลูบแป้งนะครับ ที่เพิ่นได้สามโต เอ้า เจ๊ต๋อย ยังไม่ทันได้ลูบเลยเลขขึ้นแล้ว นี่ เห็น 144 นี่เจ๊ต๋อยนี่ 144
เออ
เห็นบ่
เห็น
ชัดเจนเลยท่านผู้ชม
นี่ 1 นี่ 4 นี่ 4
แม่น
เฮ้ย
ยังไม่ทันได้ลูบแป้งเลย
อ๋อ คือเป็น
บ่ต้องลูบ เจ๊ต๋อยเพิ่นให้แล้วนี่ เลขขึ้นเลยครับ
144
สาธุ สาธุ เจ้าแม่เพิ่นให้เลขแล้ว 144 เห็นชัดๆเลย
เอา บ่ต้องลูบแป้งเลย
แม่น สาธุ
โอ้ อุ้ย เลขคือชัด
เห็นบ่ แท้ ชัดแฮงเจ๊ต๋อยนะครับ
144
144 นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะครับ ดูเลขเนี่ยตรงนี้ แล้วก็ไปดูเลขธูป แล้วก็สิได้ลากลับนะครับ
นี่ท่านผู้ชมเลขชัด
อ่ะ โอเคนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปเลขที่ขึ้นอยู่ต้นตะเคียนที่เห็นชัดๆเลยเจ๊ต๋อยนะครับ เอาเจ๊ต๋อยเบิ่งเลขหม่องลูบ ว่าสิลูบแป้งก่อนเลย เดี๋ยวผมดูเลขธูปก่อนนะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชม
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นเป็นนะครับ เลขธูปเห็นเป็น 084 นะครับ 084
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม อุ้ย
ตามนั้นนะครับ
นี่เนาะค่ะ เห็นเป็น
ขอให้ปังๆนะครับ
เลขเนาะค่ะ บ่ทันได้ลูบแป้งเลขขึ้นเนาะค่ะ
เดี๋ยวไปดู ท่านผู้ชม ไปดูเลขที่ต้นตะเคียน ป้าต๋อยแล้วก็เบิ่ง
144
ไฟแกงเพิ่นว่าเจ๊ต๋อยเฮา
เดี๋ยวเอาลงก่อน
เห็นบ่ นี่นะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ ตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็น 144
144 หรือว่า 244 มี 2 แม่นบ่ ก็ได้นะ เออ
เดี๋ยวต้องเบิ่ง ต้องดู ต้องดูทีละ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่เลย เอาให้ยายต่อยเบิ่งก่อน เอายายต่อย
เดี๋ยวนี้ป้าต้อยเบิ่ง พาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า ไฟมันไม่
144 หรือว่า
ไม่ค่อยชัด
244 เนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย หรือว่าท่านผู้ชมเอฟซีเห็นเป็นตัวใด เห็นต่างเนาะค่ะเนาะนี่ แต่ว่าดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะ
นี่นะครับ
ก็ให้เบิ่งเอาเนาะค่ะ แต่ว่าป้าต้อยเห็นเป็น 144 หรือว่า
144 นะครับ
244 เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เดี๋ยวเบิ่งนำนะยายต่อย
ตาม
นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขธูปที่
อ่ะ ยายต่อยมาเบิ่งเลขธูป เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ผมกำลังเคลียร์พื้นที่ให้ป้าต่อยเพิ่นไปเบิ่งเลขธูป ผมก็สิเบิ่งมาเบิ่งเลขอยู่ต้นตะเคียนนะครับ ที่มันขึ้น ให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
เลขธูป เดี๋ยวหาหม่องนั่งก่อน
นี่นะครับ นี่มาดูด้านนี้เห็นไฟยายต่อยสะท้อนขึ้นมาข้างบน เออ นี่ เออ เอาลง เออ นี่นะครับ เป็น 144 หรือ 044 นะครับ เลข 4 ตัวที่สองคล้ายๆเลข 9 แต่ว่า
ค่ะ
มันก็ประมาณนี้นะครับ
เลขธูป 084
144 044 นะครับ หรือ 094 เอาตามนั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองเม้นเข้ามาได้นะครับ
084
โอเคนะครับ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อ
โอ้ย ยายต่อยนะครับท่านผู้ชม
ไปเนาะค่ะ
เห็นว่ายายต่อย
โอ้ย ชุดงาม
ชุดสีแดงยังงามเลยแสดงว่ามีเอฟซีผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำซื้อมาถวาย
เออ
โอ้ แต่ว่าท่านผู้ชม ตอนที่เปิดกล้องไม่รู้ ยายต่อยได้ยินบ่อยู่แถวนี่ เห็นบ่
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ได้ยินโคกๆ คากๆ บ่ฮู้ว่าเสียงอีหยังนะครับ ป่าไม้ตรงนี้
เสียงโคกๆ อยู่ดียิน
แม่น
แต่ว่าชุดเพิ่นงามคักเนาะ เอาเลขธูปเลขเซียมซีก็ได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว นี่
ได้เห็น
เดี๋ยวนี่พายายต่อยมาเบิ่งใหม่แถวนี้
แต่ว่าได้ยิน
เอายายต่อย ไม่หยังนั่น
ขวกอยู่ทางนี้
ยายต่อย เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอก ยายต่อย ผีหลอก ผีหลอก ยายต่อย ไป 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 ไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว รถ รถ รถมาเลย ยายต่อย รถเลย รถเลย รถ รถเลย รถ